สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัพของแต่งกันหน่อยนะทุกคน นี่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันคืออะไรไปนะเดี๋ยวเราไปแกะกันพร้อมกันเลย นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ จริงๆมันก็ไม่ได้หนักอะไรหรอกทุกคน <laughs> ผมทำให้มันดูหนักไปงั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลย อันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคน ว่าจะมา unbox ในคลิปนี้เลยนะฮะ ห่อซีลมาอย่างดีนะทุกคน อึบมันคืออะไร มันคืออะไร แฟบ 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 ปึ๊บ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  จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ท่อนะทุกคน <laughs> แต่เนี้ยคือเขาส่งแล้วเขาใส่กล่อง akrapovic มาให้ ไอตอนแรกเราก็ดีใจเลย นึกว่าใครส่งมาให้นะ <laughs> นึกว่าร้านเขาส่งผิดมาให้ มันก็คือชิวหน้านะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นชิวหน้าของอะไรอ่ะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไปหมดประโยชน์ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะว่ามันคือชิวหน้าของอะไร มาแล้ว อย่างแจ่มทุกคน ชิวหน้าของ Puig Racing นะครับ ชิวหน้าของ Puig คุณดูดิกันกระแทกมาอย่างดี คือของตัวเนี้ย ผม pre-order รอมาประมาณเกือบสามเดือนนะทุกคน คืออันเนี้ยผมสั่งโดยตรงนะจากประเทศสเปนเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีนี้ไม่มีขายในไทยนะทุกคนต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นที่สองในประเทศไทยนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะมีพี่ในกลุ่มในกลุ่มของ เอ็ก เอ คนหนึ่งที่ใส่นะครับ เป็นสีนี้นะ ตัวนี้จะเป็น Puig ทรงสปอร์ตนะทุกคนนี่นะ Made in Spain นี่คือผม pre-order มาจากสเปนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาใส่กับ X adv ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยความที่ว่าทาง Puig เนี่ยเขาจะทำชิวหน้าออกเป็นสองทรงนะทุกคนก็คือทรงสปอร์ตนะครับทรงสปอร์ตแล้วก็จะมีอีกทรงหนึ่งก็คือเป็น Puig เป็นตัว touring นะครับ ถ้าเป็น touring เนี่ยก็คือมันจะกว้างนะครับกว้างแล้วก็เวลายกชิวเนี่ยความสูงมันค่อนข้างแบบแทบจะแบบสองไม้บรรทัดได้เลยนะทุกคนค่อนข้างสูงเลยนะครับของถ้าเป็น Puig touring นะแต่นี้จะเป็น Puig ทรงสปอร์ตนะทุกคน คือเผื่อใครที่กำลังตัดสินใจนะดูชิวหน้าตัว Puig Sport ไว้เดี๋ยวผมจะมาเทียบเลยว่า กับชิวเดิมแล้วเนี่ยความกว้างความยาวอะไรเงี้ยมันมันเท่ากันไหมหรือว่ามีความแตกต่างกันยังไงเนาะ แล้วที่ผมบอกว่ามันไม่มีขายในประเทศไทยนะครับก็คือสีนี้ทุกคนตัวนี้จะเป็นสี light smoke ก็คือเป็นสี smoke อ่อนๆนะ smoke อ่อนๆซึ่งทรงนี้ถามว่า มีขายในไทยไหมมีนะครับทรงนี้นะมีขายในไทยแต่ว่าสีเนี่ยสีรู้สึกว่าจะเป็นสี smoke แบบดำเข้ม คือไม่เชิงกับแบบดำสนิทแต่จะเป็น smoke แบบ ดำแบบดำกว่านี้ทุกคนแต่ว่าตัวสี smoke อ่อนตัวนี้เนี่ยจะไม่มีขายในไทยซึ่งถ้าอยากได้เนี่ยจะต้องแบบ pre-order ซึ่งผม pre-order ตัวนี้มารอเกือบจะสามเดือนนะทุกคนของถึงจะมาส่งนะเพราะว่า เออผมจะต้องสั่งนะสั่งตรงไปถึงไปทางที่สเปนแล้วให้เขาส่งมาเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในถุงเนี่ย เออเขาให้อะไรมาบ้างนอกจากตัวชิลแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะในถุงพร้อมกันเลยนะครับ บอกเลยว่า ซีลมาอย่างค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ อ่ะสิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะเห็นก็คือจะเป็น เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นคู่มือนะหรือเอกสารเกี่ยวกับชิลตัวนี้แหละนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ Puig นะครับ Hi-Tech Part แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งทุกคน แล้วก็จะเป็น ตัวชิลเลยนะครับ นี่ คือผมชอบตรงที่ว่า มันมีความโค้งแบบ มีโหนกอะ <laughs> เนี่ยมีความนูนสวยเลยทุกคน ว่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาเทียบกับ ชิวเดิมเลยนะทุกคนว่ามันแตกต่างกันไหมกว้างหรือสูงกว่ากันยังไง อันนี้แบบลองเทียบเทียบดูก่อนนะทุกคน สังเกตได้ว่าแบบ ช่วงความกว้างเนี่ยอาจจะแบบ พอๆกันนะแต่ว่าช่วงข้างบนเนี่ยเห็นไหมมันดูแบบมีความ แหลมๆกว่านิดนึงนะครับสำหรับชิว Puig แหลมกว่าชิวเดิมนะทุกคน นี่นะแบบนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าถ้าเทียบกับชิวเดิมแล้วเนี่ยเหมือนชิวเดิมจะมีความกว้างกว่าหน่อยนึงนะทุกคนแล้วก็ ความแบบ ความสูงอะไรเงี้ยผมว่าความสูงมันก็พอกันเลย เนี่ยเท่ากันเลยก็ว่าได้นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการ แกะชิวเดิมออกกันนะ เดี๋ยวนี้ผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราให้ดูแบบทรงเดิมๆก่อนนะทุกคนจำภาพชิวเดิมไว้นะทุกคน นี่นะ คือถามว่าของเดิมมันก็สวยแหละทุกคนแต่ด้วยความที่ว่า ผมมาแบบแต่งแนวสปอร์ตไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าใส่เป็นตัว Puig Sport แล้วเนี่ยมันจะมีทรง เป็นแบบไหนเนาะ เราก็ถอดชิวเดิมออกมาแล้วทุกคน มันก็จะมีจุกยางนะครับ รองตัวนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราจะใส่ตัวแต่งกัน คือมันจะมีจุกยางทุกคน จุกยางเดิมของมันนะครับ ที่รอง รองตรงฐานของชิว แล้วก็มีจุกยางเล็กๆเนี่ย ไว้รองใต้น็อตอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้น็อตมันแน่นขึ้น แล้วก็กันแบบ ตัวน็อตนั้นขันไปโดนตัวงานของชิวแล้วเกิดรอยนะทุกคน เนี่ยครับ พอเราใส่ชิว Puig แล้วอะเห็นไหมว่าทรงมันจะมีความแบบ มีหนกหนกโหนกนูนๆตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันก็ดูแบบ สปอร์ตขึ้นเยอะนะทุกคนถ้าเทียบกับชิวชิวเดิมแล้วอะ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ วันนี้ที่ผมใส่ก็คือเป็นชิวหน้าของ Puig Racing Sport ตัวนี้เนี่ยมีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะทุกคน ตัวนี้เป็น Puig Sport นะทุกคน เดี๋ยวลอง ยกชิวดูนะ แน่นดีนะ นี่ อันนี้ยกระดับห้าระดับสูงสุด ก็ยังพอได้ต้านลมนะทุกคน เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือยกระดับสูงสุด ไม่ต่ำนะ ทำเป็นเล่นไป อุ้ย <laughs> อ่า อันนี้ระดับสี่ นี่ นะครับ ถ้าระดับ สาม นะครับ ถ้าแบบระดับต่ำสุดเลยนะครับ ก็จะมาแนวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นสี light smoke นะทุกคนจะเป็นสีแบบ smoke อ่อนๆ เป็นแบบควันอ่อนๆเลยนะครับ ที่ผมบอกไปก็คือที่มีขายตามสำนักซื้อขายทั่วไปเนี่ยจะเป็นทรงนี้แหละ แต่ว่าจะเป็นสีแบบ smoke ดำแบบ คือไม่ดำสนิทแต่จะเป็นดำเข้มกว่านี้นะทุกคน เป็นดำเข้มกว่านี้ ถ้าใครต้องการสีแบบ smoke อ่อนๆแบบนี้นะ นี่ก็ต้อง pre-order นะทุกคนต้อง pre-order เลย ข้อเสียของ เอ็ก เอ อ่ะทุกคน คือนอกจากที่จะจะรอรถนานแล้วอ่ะ หาของแต่งเนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก แล้วของแต่งเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะทุกคน คือของบางอย่างอ่ะมันก็สามารถแต่งกับตัว gen เก่าๆได้นะ แต่ของบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะใส่ด้วยกันได้นะครับ อย่างท้ายสั้นอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่สามารถที่จะใส่กับตัว X adv โฉมเก่าได้ ชิวหน้านะครับ ชิวหน้าตัวโฉมเก่า รู้สึกว่าของ เอ็ม อาร์ เอ น่าจะทำมา แต่ว่าของ gen ใหม่เนี่ย เอ็ม อาร์ เอ ยังไม่มีอย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ของแต่งแล้วราคาค่อนข้างสูง อย่างตัว Puig Puig Racing Sport ตัวนี้เนี่ยที่ผมสั่งมา ผมสั่งมาในราคา หก หกพัน คือราคาค่อนข้างสูงนะทุกคน แต่มันก็ต้องแลกอะ <laughs> โดยรวมผมชอบมากเลยนะสำหรับชิว Puig Sport นะดูนะ เห็นไหมดูสปอร์ตขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเนี้ยบนะครับ ดูดิทุกคนเห็นปะตรงนี้มีเว้าแล้วก็มีแบบเว้าให้เห็นแบบเครื่องเป็นแบบตา X adv เห็นไหมตรงกลางนะครับ การห่อการกระแทกอะไรทุกอย่างมาแบบดีมากนะครับ ทุกคนถือว่าแบบตอบโจทย์เลยนะ แล้วก็แบบชอบอะทุกคนสวยดีนะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่ง ให้กับช่อง Big Wheelie Channel ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ